สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Car GURU By Setthi นะครับ รายการที่นำคุณผู้ชมมาทำความรู้จัก แล้วก็เรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีต่างๆ บนรถยนต์ Ford สำหรับเทปนี้นะครับคุณผู้ชมผมประจำการอยู่บน Ford Ranger Wildtrak ตัวท็อปสุดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 Turbo คู่ และประเด็นในวันนี้ที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ ก็คือปุ่มต่างๆ บนหน้าคันเกียร์ มันจะมีปุ่มให้เราใช้งานเยอะแยะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละปุ่มใช้งานอย่างไร ปุ่มดังกล่าวที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะฮะสำหรับตัวท็อปสุดจะมีอยู่ 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 ปุ่มนะครับคุณผู้ชม จริงๆผมเคยได้รีวิวไปบ้างแล้วนะครับ ถ้าใครติดตาม channel ของผมนะก็จะเห็นการใช้งานแต่ละฟังก์ชัน แต่อาจจะแนะนำแยกแต่ละปุ่มไป วันนี้เราจะมาดูวิธีใช้งานของแต่ละปุ่มรวมทุกปุ่มเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะแนะนำอันนี้ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นการทดสอบส่วนตัวไม่ได้อ้างอิงจากแหล่งเทคนิคใดๆนะครับ ขอเริ่มที่ปุ่มแรกก่อนนะครับ เป็นรูปตัว P แล้วก็มีสัญลักษณ์เหมือนปล่อยคลื่นสัญญาณอะไรสักอย่าง อันนี้คือปุ่ม ปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ รถคันนี้มีเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุด้านหน้าด้วย ถ้าเรากดปุ๊บ จะมีคำว่า off สีส้มๆขึ้นมา แสดงว่าเซ็นเซอร์ด้านหน้า โดนยุติการทำงานนั่นเอง คนที่เท้าหนักชอบจี้ตูดนะครับ ไม่ต้องกังวล เซ็นเซอร์ตัวนี้จากการทดสอบส่วนตัว ทำงานที่ความเร็วไม่เกิน 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นเมื่อความเร็วเกิน 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบก็จะหยุดทำงาน เราเปิดไว้เลยนะครับ มันทำงานอัตโนมัติเวลาจับวัตถุได้ ถัดมานะครับ อันนี้เป็นรูปตัว P แล้วก็มีสัญลักษณ์พวงมาลัย ตัว P ตัวนี้ย่อมาจาก Park หรือว่าจอดนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็คือเหมือนเป็นการช่วยจอดนั่นเอง ก็คือระบบช่วยจอดอัจฉริยะ เพราะฉะนั้น ทุกท่านไปดูคลิปแยกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไป ผมเคยรีวิวอันนี้ไว้แล้วนะครับ ก็กด1ครั้ง เขาก็จะสแกนหาช่องจอด ก็ไปดูต่อในคลิปแยกอันนี้นะครับ ต่อมานะครับ ปุ่มที่ 3 อันนี้คือปุ่มที่ 3 แล้วนะครับ ปุ่มนี้ผมเคยรีวิวแยกไว้แล้วนะฮะ แต่นี้ไหนๆก็จะพูดทั้งหมดแล้วก็ขอพูดด้วย ในปุ่มเดียวปุ่มนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันจากการทดสอบส่วนตัวนะครับ ขออนุญาตวงเล็บไว้นิดนึง ปุ่มนี้คือปุ่ม traction control หรือว่าระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว และ ปุ่ม ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถหรือว่า ESP นั่นเองนะครับ จากการทดสอบส่วนตัวย้ำว่าจากการทดสอบส่วนตัว ถ้าผมกด1ครั้งปุ๊บ หน้าจอจะแสดงคำว่า off เป็นสัญลักษณ์ เดียวกันกับปุ่มที่เรากดเลยนะครับ ถ้าเรากดครั้งเดียวที่ผมทดสอบก็คือปิด traction control เวลาเราออกตัวล้อก็อาจจะฟรีได้นะครับ แต่ย้ำว่ากดปิดครั้งเดียวที่ผมทดสอบส่วนตัว ESP ยังทำงานอยู่นะครับ หรือว่าระบบควบคุมรถ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ โอ้โห พูดไม่ค่อยจะออกนะครับ ต่อไปถ้าคุณผู้ชมอยากจะปิด ESP ด้วยนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ปิดนะ กดแช่ครับ ค้างประมาณสัก 4 วินาที ผมจะกดแช่นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ คราวนี้สัญลักษณ์มันจะกระพริบ 4 ครั้ง ถ้ากดครั้งที่ 2 ซ้ำแบบนี้แล้วสัญลักษณ์กระพริบ 4 ครั้งเนี่ยจากการทดสอบส่วนตัวของผม คือมันปิด ESP ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้คุณผู้ชมปิดนะ ระบบนี้จะทำงานอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราเปิดไว้ เปิดคือแบบนี้นะครับ อันนี้คือปิด traction นะครับ แล้วก็กดแช่ รอให้มันแลบ 4 ครั้งคือปิด ESP นะครับ ไม่อยากให้ปิดนะครับ แต่วันนี้มาแนะนำเฉยๆ ไม่ได้มาชี้นำให้ทุกคนปิดนะครับ มาแนะนำว่าปุ่มไหนมันใช้งานอย่างไร เพราะถ้าเราใช้งานผิดประเภทเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายนะครับ ต่อไปปุ่มที่ 4 เดินทางมาถึงปุ่มที่ 4 แล้วนะฮะ ทีนี้ผมชี้เลย อันนี้คือ Diff Lock ไฟฟ้า อันนี้ไม่ยากครับ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้ว รายละเอียดการทำงานผมขอไม่คุยนะครับ เพราะผมทำคลิปแยกเฉพาะมันไว้เรียบร้อยแล้ว แต่แค่จะมาบอกวิธีใช้และบอกวิธีกดว่ามันกดอย่างไรและมันคือปุ่มอะไรนะครับ คือปุ่ม Diff Lock ไฟฟ้านั่นเอง ตัวล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า วิธีใช้งานนะครับ ถ้ากดครั้งเดียวจิ้มๆแบบนี้ไม่ติดไม่ทำงาน คุณผู้ชมต้องกดแช่นะครับปึ๊บแช่ไว้อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวสัญลักษณ์ก็จะขึ้นมานะครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับปึ๊บกดแช่ประมาณ 1-2 วิ 3 วิไม่เกินละครับ สัญลักษณ์ก็จะขึ้นมาพร้อมทำงาน มันจะมีการตัดออโต้ด้วยนะครับ ถ้าความเร็วเกิน ผมเคยทดสอบไปแล้ว อันนี้ไปดูต่อเนาะ วิธีปิดก็กดแช่เหมือนกันนะครับปึ๊บสัญลักษณ์ก็หายจบสิ้นครับ ต่อไปปุ่มสุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้ เป็นรูปรถลงเนิน แล้วก็มีสัญลักษณ์คล้ายๆ Cruise Control อันนี้เรียกว่าระบบ Hill Descent Control หรือว่าระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขานั่นเอง ใช้ร่วมกับ Cruise Control ได้ด้วย วิธีใช้งานนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไปกดป้าบ 1 ครั้ง สัญลักษณ์จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ Hill Descent Control Ready หรือว่ามันพร้อมเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เป็นต้นไประบบจะเข้าไปแทรกแซงการทำงานของเบรก เวลาเราลงเนินนะครับ มันก็จะเบรกให้เราเอง เบรกไปเรื่อยๆเลยนะครับ ลงทางชัน เหมือนลงดอยสุเทพ ลงอะไรก็แล้วแต่ทางชันยาวๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ ผมเคยรีวิวแยกไว้แล้วนะครับ ลองไปหาดูได้เลยนะฮะ อันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวของปุ่มทั้ง 5 ปุ่มหน้าคันเกียร์ของ Ford Ranger รุ่น Wildtrak ตัวท็อปสุดนะครับสำหรับรุ่นย่อยมีกี่ปุ่มก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ อันไหนไม่มีก็ไม่ต้องไปดูมัน อันไหนมีก็ถือว่าเราดูคลิปนี้ไปเลย แล้วก็ใช้คลิปนี้เป็นการประกอบการใช้งานปุ่มเหล่านี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม เรื่องราวดีๆเหล่านี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทุกช่องทางสะดวกนะครับ YouTube Channel Facebook Fanpage หรือจะค้นหาผ่าน Google ก็ได้ ก็ต้องขอบคุณฟอร์ดพระลุงจาวนิชนะครับ ที่สนับสนุนสถานที่และรถให้ผมได้ถ่ายทำสำหรับเทปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ